น้องคนไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นสาวอุบลนะคะพาเขามาเดินในป่านี่แหละ แล้วเขาก็เลยพาเขามาตรงนี้ มาเจอเห็ดเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเรา ไม่รู้จักเห็ดเหมือนเดิม <laughs> ก็เลยได้แต่พากันเดินดูแล้วก็ให้ แล้วก็ได้จำสถานที่ไว้ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ฝนตกชุก แล้วก็ถึงหน้าเห็ดมันก็ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่คน มาเก็บเห็ดกัน ที่พื้นที่นี้ก็จะเป็น เป็น มอสนะคะตรงนี้ เป็น เยอะ ที่อยู่ของเขาเห็นเนาะเด็กๆก็จะอยู่ตรงไหนเขาก็จะ หลามไปทั่ว
สวัสดีจ้า รายงานข่าวละออสาวปอพราน ตอนนี้สาวจันจิราพามา พามาเขาป่าเห็ดเด้อจ้าเด้อ เพิ่นบอกว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นมาบ่อนนี้แหละ มีน้องสาวอุบลนี่พา พาน้องสาวอุบลมาเดินแถวนี้ ก็คงจะมาในช่วงเวลาที่ ช่วงเวลาที่เขาเอิ้นว่า ฝนตกท้องคือคือคืออากาศอากาศได้ฝนได้ ความชื้นได้เห็ดมันก็สิออกบัดนี้หลาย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 แต่ว่าข้อยก็เพิ่งมาค่ะตรงบัดนี้ครั้งนี้ครั้งแรกเราก็มาเห็นต้นไม้ต้นนี้เด้อเอาเด้อรุกขเทวดาทุกขเทวีเด้อนี่นี่ นี่นี่มาเยี่ยมมายามบ้านเจ้าละเด้อ เอามาเอาบุญเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา มื้อหน้ามาใหม่ให้ได้เห็ดเด้อมื้อนี้มาบ่ได้จังหวะเนาะ แล้วก็มาเห็นต้นเอ่อ ต้นของเจ้านี่ มันอาจสิมีคนมาเฮ็ด เฮ็ดกระท่อมเฮ็ดอิหยังเอาไว้บ่เนี่ยนะ เป็นมุงหลังคา โอ้ เป็นตาฮักแล้วเว้ยฮะฮะนี่นี่นี่ นี่เพิ่นเฮ็ดเอาไว้ จักผู้ใดมาเฮ็ดอ่าก็เป็นก็เป็นศิลปะนะ ที่เป็นมอส อากาศก็หนาวหลายอะหนาวหลายเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยมีความคิดความอ่านผู้ใดเฮ็ดเอาไว้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้มาเห็น เออ เป็นเพิ่นก็มีเวลาเนาะ เอาล่ะ เป็นผู้ใดก็แล้วแต่นะก็ขอให้อยู่ดีมีแซ่บเด้อจ้ะเด้อนี่นี่อืมเอา ต้นไม้ ต้นมอสแถวนี้ มันก็คงจะชื้นนะเวลาที่เป็นฤดูฝนอิหยังก็แล้วแต่นะ อ่านี่นี่ครูอีเขามีคนมาทำมาทำกระท่อมมาทำไอ้ที่
เด็กไง
เอ่อเด็กๆเข้ามาเล่นกันนะนะเอออันนี้เพิ่นบอกว่าแถวนี้ละเฮ็ดหลายว่าซั่นแม่นบ่
นี่ไงนี่เจอเห็ดแล้ว
นะเออเอออ่ะเพิ่น
ลองดูซิอ่ะลองมาดูซิจับได้ไหม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นพ้อเห็ด เพิ่นพ้อเห็ดนะเห็ด เพิ่นพ้อเห็ดเรา เออเฮาก็แปลสิแปลเอาสิ นะ
ไม่จำเป็นไหมล่ะเนี่ย
เราก็มีตัวตัวแปรอยู่ด้วยนี่นี่เห็ด
นี่ เอาก็ไปเถอะ
โอ้บ่ได้
นี่
อือฮึ
นี่
โอ้โอ้อะ
นี่ โอ้มีเยอะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างข้างล่างเด้อ
พี่
นี่
พี่จะเอา
เจอแล้วแต่ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะเขาอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว แล้วพี่จะ
อันนี้ถ้าฝนตกลงมาสักหนึ่งครั้งสองครั้งนี่ดอกเขาก็จะใหญ่ขึ้นเลย
เนาะ ชื้นชื้นนี่ก็ จะงวะหยั่วขึ้นมาเลยเจ้าเอ้ย
โตขึ้น ใช่ใช่
มันจะต้องอ้วยั่วขึ้นมาเลยประมาณ
อืม อืม
ไปที่ ไปที่บันไดเถอะเว้ยเราไปที่บันไดเออนี่ไปที่บันนี้
ไปที่ อืมอ่ะ
ไปที่บันนี้แล้วก็จะ ดูนี่บันนี้เป็นคำแปล นี่
แล้วก็ถ่ายรูปเรื่องมา
บ่ได้ มันคือบ่เห็นหรอ อ่ะถือถือไว้ให้พี่หน่อย อ่ะดึงออกก็ได้อ่ะ จะได้ถ่าย ถ้าอยากจะถ่ายพี่ก็พี่ก็ไม่ปพี่ก็ไม่ปฏิเสธหรอกเด้อ
อืม อืม ยังกับนักโบราณคดีนะ
ทำคือแล้ว
อืม
โอ้นี่เขาบอกว่าเป็นเห็ดอ่ะอะไรก็นี่
อ่ะเห็ดอะไร
นี่เขาบอกมันกินได้บ่ Pilz Essbare Pin Pilze
อ่า อ่า
Essbare Pilze
เขียนว่าไง S bar หรือว่า giftig
เออ นี่นะ giftig
giftig
นะ schau mal
giftig Ihre giftig verwandt Pilzen und ihre giftig ไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่าให้อ่านต่อไปอีก
อืมนี่นี่ก็คือตัวนี้นะ
อืม
เออ ทีนี้ถ้าเราเข้าป่าเราเอาตัวนี้มาด้วยไง
อ่าเอาแอปมาอ่า
เออเออ เราเราเอาแอปมาแล้วก็
อืม
มาถ่ายมาถ่ายเออ
แต่ว่าเราเราต้องดูว่ามันเหมือนกันไหม เพราะเขาบอกว่า
อืม
ลักษณะเห็ดประเภทนี้เป็นเห็ดมีพิษนี่เราเราจะต้องไปเราจะต้องไปเปรียบเทียบลักษณะก้านลักษณะดอกลักษณะอะไรเขาก่อนไง
โอเค เราก็เหมือน เราก็เหมือนนักโบราณคดีนะ
อืม
นักพฤกษศาสตร์แล้วกันไป
พี่เขาบอกว่าอย่าจะใช้นิ้วให้ใช้ให้ใช้ไม้กิ่งไม้เขี่ย
โอ้โอ้ นักพฤกษศาสตร์ โอเค
เพื่อความปลอดภัยนนนนกิ่งไม้ข้างหลังนนกิ่งไม้ใหญ่นะ
ปลอดภัย นัก นักพฤกษศาสตร์เนาะ
เออนั่นละอ่า
เราต้องทำตัวเหมือนนักพฤกษศาสตร์นะคอย
เอามาเคลียร์
เออ อ่ะนี่
อ่าดูเขา
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ดูเขาทำ
เออทำทำ
อืม <laughs> เงยหน้ามาหน่อย <laughs> ไม่ได้เข้ากล้องเลย
นักพฤกษศาสตร์
<laughs> นักชีววิทยาเลย
ชีววิทยา
อ่า
ชีวภาพ
อืมนักชีวภาพ
เออเราก็ได้มาทำอะไรที่เป็นแบบนี้เนาะอ่ะ
อืม
เราก็ดีละทีนี้
นี่ ก็ ถือว่าเป็น
ทีนี้พี่นึกออกแล้วที่พี่เลยหยิบเอามือถืออีกอันหนึ่งมาไง
พื้นที่ พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ
โอ้เนาะ
สวย
ก็ถือว่า
อ่ะกลับไป
ถือว่าก็ไม่
มีอยู่นะเห็ดนี่
ไม่เสีย ไม่เสียหลายเดี๋ยว ทีนี้เราก็จะดูของเขาก็เป็นนัก ให้ให้ให้เขามีโอกาสบ้างเอา <laughs> อันนี้เขาก็อ่ะคุณก็เป็นนักพฤกษศาสตร์นี่ฉันก็ว่าคุณหันไปไหนล่ะ
ก็ต้องก็ต้องถ่ายกับมือถือของหนูแล้ว
อ่าอ่าอันนี้อ่ะพฤกษศาสตร์อ่ะ
นี่ค่ะ เราเจอเห็ดแล้วค่ะ
เจอเจอเห็ดเจ้าเอ้ยนี่อ่ะ
นี่
อ่ะอ่ะ
นี่คนที่เขาหาเห็ด
เออ
เก่งเป็นนะคะเขาก็จะต้องใช้ไม้เขี่ย
อืม เอาไม้เคลียร์ไม้เคลียร์ไม้เคลียร์
ใช่ นี่แต่เขาพูดถึงว่าเขามีเยอะนะนี่ ใต้ขอนไม้นี่เราก็รื้อขอนไม้ออกไป แล้วเวลาตัดนี่เขาเขาบอกเขาบอกวิธีนะคะ
อืมว่า
ถ้าหากว่าเป็นเห็ดที่กินได้นะ
อืม
ต้องตัดเอาแต่เฉพาะนี่เอาที่โคนต้นไป
อืม
ส่วนรากของเขานี่ให้เขาอยู่ที่ที่นี่
อืม
เขาจะได้ขยาย
อืม
รากต่อไปแล้วก็จะได้จะได้มีเห็ด
คุณคุณคุณ
<laughs> จะได้มีเห็ดไว้
คุณ
ไว้กินในรุ่นต่อๆ
คุณทำเหมือนคุณเป็นนักพฤกษศาสตร์เลยนะเนี่ย เรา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 
เราทำแบบคือเอา
เรา เราทำตัวเหมือนนัก
อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็เจอเห็ดแล้ว
เออ ก็เจอเห็ดอะ
แต่ว่าเราไม่รู้จักเห็ดนะคะ
เออ เราก็ทำอะไรแบบขำๆสนุกสนานได้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ทำ
ลูกเทวดาลูกเทวีบ่เคยเห็นไผแบบนี้ก็มาเห็นซะเด้อให้กำลังใจเด้อเอ็นดูเมตตาอย่าได้ทักอย่าได้ท่ายเด้อขอให้ดูดีมีเสพเอาบุญเอากุศลจากเข้าสองคนเด้อจ้าเด้อ
คนนี้ไปเจอเห็ด
เออจังใดก็ได้พ่อเฮ็ดแต่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกินดอกเพราะว่ามันอากาศมันบ่มันบ่เหมาะสมที่จะมีเห็ดขึ้น
เขามีเห็ดเดือนนี้เขามีเห็ด
แต่ว่าแต่ว่ามันต้องมาในช่วงของฝนไงนึกออกไหมต้องมีฝนอะต้องมีความชื้นเหมาะสมอะความชื้นสัมผัส อันนี้ก็พูดได้นะ
พูดได้แต่ว่าเราเจอแล้ว
แต่เราก็เจอคือบริเวณนี้คุณเคยมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่จริงๆแล้วบริเวณนี้เยอะเยอะเยอะมาก
อืมแต่ว่าเป็นหยังดอก ถือว่าได้มาเห็นปันนี้ได้ให้หมู่ให้เพื่อนเห็นว่าบริเวณนี้มันสดมันมันมันสดจริง ๆ มันมันมันเขาเรียกว่าเอิญว่าเอ่อหึ
คือมันเหมาะแหละ
เหมาะมันเหมาะสมอีหลี เบิ่งจากมอส
พอฝนตก
มอสมันขึ้นมามันจังที่มันหนาวอีหลีมันนี่ก็คือต้นไม้ที่มันตายแล้ว ต้นไม้ที่ตายแล้วนะขอนไม้ที่ตายแล้วนี่ มันก็ตั้งตรงมงยิงเสียเด้ออืมก็เป็นศิลปะศิลปะอีกอย่างหนึ่งเนาะเราก็ให้เห็นกันว่า ชีวิตเฮาก็คือจั่งซี้ละเด้อนี่หมู่เกิดก็เกิดไปหมู่ตั้งก็ตั้งไปหมู่ตายก็ตายไปหมู่ยังสดใสเขียวชอุ่นก็ก็รื่นร่มใจไปตามนั้นเนาะผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยผู้ใดไข้ก็ให้หายให้ดีซะเด้อเฮาก็ให้มีเหียมีแห้ง ให้เดินทาง จนเท่าอายุไขอีหยังก็ให้ง่ายๆ ให้ได้นำเรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟัง ให้แข็งเหี่ยวแข็งแรงอยู่เด้อจ้ะ ทุกผู้ทุกคนเลยจ้ะ
คือความอุดมสมบูรณ์ของป่า
อืมความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตนำ
มี มีเห็ด
ของป่าไม้นำนี่นี่โอ้ มาเห็นแล้วก็ เออ นึกถึงสมัยเป็นเด็กน้อยก็เข้าป่าไปนั่งห้างก็พอเด้ อืม นี่ แล้วก็มาเห็นก็นี่ก็ อืม นึกถึง คือพ่อเพิ่นก็หักหักร้างถางพง โอ้ก็เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีไร่มีนาเพื่อให้ลูกหลานได้ นั่นป่าไม้ก็ต้องทำลายไปเนาะเออสวัสดีค่ะ ข่อยอยู่ตรงพี่นะ เขาก็ปิดไปแล้วพอบอกว่าข่อยอยู่ตรงพี่ก็เขาปิดกล้องไปเฉยเลยเว้ย
ติดแกแล้วไปถ้างั้นออก
ข่อย ข่อยก็เลยว่าอ่ะไป
ออกออกไปอีกดูอีกที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่งติอ่ะให้มาเบิ่งบอนนี้เด้อ
จ้ะ
เบิ่งบอนนี้แล้วก็นี่ความอุดมสมบูรณ์
เราไปดูเดี๋ยวไปดูที่ที่เรา เจอเห็ดสไตล์พิล
ที่ที่คุณเพนมาด้วยใช่ไหม
ไม่ อันนี้ที่หนูไปหากับน้อง
โอเคโอเค
น้องคน
เด้อ
น้องคนอุบล
นี่ก็คือว่า มาให้เห็นบริเวณนี้ข้างหน้ามาใหม่เด้อข้างหน้าขอมาใหม่นะคะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาพุ่นน่ะโอ้ยต้นไม้เพิ่นงามคักขนาดเด้อนี่เด้อ เห็นแล้วก็โอ
นี่คือต้น้
ยสะออน
ต้นสนยืนต้นแล้วนะสนสนไม่ผลัดใบอ่ะ
ต้น ต้นสน ขอขอความ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับทุกท่านรวมถึงฉันดาสองคน อืม เนาะ อันนี้มัน เหมือน เหมือนตา มีมีตามองเราด้วยนะเนี่ย มาดูสิ ภาพนี้แล้วทุนจะรู้ว่าสวย เนี่ยนี่เห็นไหม มันเหมือนต้นไม้มีตาเห็นไหม เห็นนะน่ารักนั่นนะเขามองเราอยู่นั่นน่ะ
อืม อืม อืม
<laughs> เขายิ้มให้เราด้วย
อืม
ภาษานี่คน
แล้วสิ
คนมันมีจินตนาการนะ
อืม
ต้นนี้มันต้นนี้ตายแล้วเด้อจ้าเด้อนี่นี่ต้นนี้
ไหนต้นไหน
ต้นนี้ก็ตายยืนต้นเห็นไหม
ไหนต้นไหนตาย
เขาเอิ้นว่าต้นไม้ตายยืนต้นนี่
ไหนอะต้นไหน
นี่
ไหน
นี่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 
ไม่ตายดูไปโอ้ยใช่ค่ะตาย
ตายสินี่นี่เขาเรียกว่าต้นเขาเอิ้นว่าต้นไม้ตายยืนต้น นี่
อืม
ตายแล้วก็ยังยืนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะล้มเอง
นี่ ยืนแล้วเขาก็จะล้มเองแล้วก็
เป็นธรรมชาติ
มันถึงมันเป็นธรรมชาติของแต่ละต้นเด้อ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนาะ
มันอาจสิเป็นว่ามีแมงมีสัตว์ที่อยู่ใต้ดินนี่ ไปกัดรากกัด เอ่อพื้นเขาก็เฮ็ดให้เขาต้อง เอ่อสูญเสีย สูญเสียชีวิต นะก็ธรรมดาเนาะ ผู้อยู่ก็อยู่ไปผู้ไปก็ไปไปแม่นบ่ มันเป็นชีวิต นี่แหละคือชีวิต เฮาก็เว้าไปนี่กาบใบ เขาก็ เป็นหยังดอก ที่มันเป็นก็เป็นอยู่แล้วแหละชีวิตน่ะเนาะ นี่ทายให้เห็นว่า เออ ต้นเป็นต้นตายก็มีต้นเป็นก็มีต้นตายก็มีนี่ธรรมชาติในป่า ป่าเยอรมัน โอ้ ภาพนี้สวยเด้อ เดี๋ยวขอ ขอหยุดบัดนี้แล้วก็ถ่ายรูปจักหน่อยเด้อ โหสวย นะเราก็จะออกจาก ออกจากป่านี้ เพื่อจะไปชม พาไปชมอีก อีกที่หนึ่งป่าหนึ่งเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ที่ให้มาเห็นมาหูมาเห็นมาทาย เพราะว่าเฮาเป็นคนต่างชาติต่างประเทศเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้หรอก ในในทางประเทศไทยเฮาก็มีอีกแบบหนึ่งในทางนี้เราก็เห็นอีกแบบหนึ่งทายไปให้พี่น้องปองปายได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งนำกันว่าเออโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลผู้ใดมาเห็นอีหยังก็เล่าสู่กันฟังแม่นบ่อืมอ่ะอยู่ดีไม่แซ่บมาหาเห็ด มาหาเห็ดแต่ไม่ได้เห็ด ได้เห็นแต่ป่าเขาลำเนาไพร ต้นมอสหญ้ามอสที่อุดมสมบูรณ์ณที่แห่งนี้ส่งขอส่งความรัก ขอส่งความสุขไปให้ทหารไทยที่อยู่แนวหน้า อยากจะร้องเพลงนี้ให้ ให้เพิ่นผู้อยู่แถวนี้ฟังนำเด้อขอให้อยู่ปลอดภัยกันไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศไหนยังไงเด้อเพลงดอกจำปา
นี่ไงเนี่ยเขาเขาเขาเตรียมจะงอกขึ้นมานะ
ไหนไหน
เห็ดนี่เขาก็มีเชื้อนี่เห็นไหมเชื้อเห็ด
เห็ดมันปูหรือเปล่า
ไม่รู้นี่เชื้อเห็ดนี่สีส้มนี่เยอะเลยแถวนี้เรียง
เหมือนเห็ดเหมือนเห็ดมันปูถ้าถ้าฝนตกเมื่อไหร่นี่เสร็จแน่ๆเลยนี่เห็ด
ใช่
น่าจะเป็นเห็ดมันปูนะนี่
อันนี้ก็ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ชื้นนะ โอ้โห
ที่นี่ ที่นี่นะ
เห็ด เหยียบไม่ถึงพื้นเลยเห็ดอืมนี่เขามีเชื้อน่ะเขาเริ่ม
โอ้โห อืม
เขาเริ่มโผล่มารอแล้ว
ดอกจำปาไปบานพิษมองบอนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เดี๋ยวตั้งตั้งสติดีๆกันนะเอาเดี๋ยวเอานางแบบเดี๋ยวเอาเอาเอา
อืมเอาแดนแดนเซอร์หรือไง
แดนเซอร์อ่ะอ่ะอืมได้แล้วนะอ่ะ
แดนเซอร์อะ แดนเซอร์อะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราเราขอ ขอส่ง
วางไม้กระเท่าก่อนนะ
กำลังใจไปให้ทหารด้วยอ่ะ Eins zwei drei ดอกจำปาไปบานพิษมอง แตกช่ออ่อนพิษมองเขาก็มองบ่เห็น เช่นความหักที่หักไม่เป็น เจ้าเลือกอย่างผิดเส้น เจ้าเชื่อใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าของ
ฮิวฮิว
วิววิ
ฮิวฮิว
วขอบคุณค่ะสำหรับ
จบไปแล้วหนึ่งเพลงม่วนม่วน
สำหรับแดนเซอร์ของเรา
<laughs> แดนเซอร์จำเป็นค่ะ
<laughs> เอาเอออ่ะอ่ะเราสักหน่อยเราก็จะเป็นอยากจะ
มันจะเป็นดอกจำปากับเขาเด้อ
เราจะดอกจำปาให้สักหน่อยอ่ะขอเป็นดอกจำปา อ่าเพื่ออยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละเนาะ
อืม
เด้อขอร้องเพลงนี้ให้กับ พี่น้องทหารหาญ ที่อยู่เมืองไทย ว่า ดอกจำปาไปบ้านพีดบอนแตกช่ออ่อนบ่บอนเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮักต้องฮักให้เป็น เจ้าเลือกย่างผิดเส้น เจ้าเชื่อใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าของ
เด้อเด้อเด้อ
ดอกจำปาเจ้าบ้านผิดบ่อนไปบ้านผิดบ่อน แตกช่ออ่อนเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮักต้องฮักให้เป็น เจ้าเลือกย่างผิดเส้น เจ้าเชื่อใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าขอ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้
ง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อ
อ เชิบเชิบเชิบ จบไปแล้วหนึ่งผลงานเจ้าดอกจำปา
ดอกจำปา
สวดสวดให้กับ
ก็ สวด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 
ให้กับ
จ้า
ศิลปินดังของเราหน่อยหมอลำหมอลำ
สิ อ้าว ก็ขอให้อยู่ดีมีแซบจบข่าว
ไป
สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ออกเด้อออกเด้อนี่ออกออก นี่ไปนำเพิ่นจ้า